ายมาเป็นแฟนคลับผมเหมือนกันใช่ไหมครับ จริงใจมากนี่พูดเลย ไม่เชื่อเหรอ ดีมาก ก็เหลืออีก2เพลง เพลงต่อไปก็เป็นเพลงเร็วเหมือนกัน มุกอะไรกัน ยัง ก็วันนี้ฮะ จากบ้านผม บางบอน รู้จักกันไหม บางคนจะบอกว่าบ้านนอกจัง ก็เดินทางมาที่นี่ครับ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางพอสมควร ไม่หลง มาถูกเลย มาทันเวลาด้วยฮะ ถ้าจะให้พูดไปผมว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกันนะ ที่ใช้เวลาในการเดินทางของมันอย่างต้นไม้ ตั้งแต่มันเป็นเมล็ดจนกว่ามันจะโต มันก็เขาเรียกว่าใช้เวลาชีวิตเหมือนกันใช่ไหม แล้วมีอีกหนึ่งอย่างครับ ก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางเหมือนกัน มันคือความรักนะ มันกำลังเดินทางมาด้วย แล้วมันกำลังจะถึงตอนผมร้องเพลงนี้ฮะ On the way กำลังเดินทางมานะ ความรักอะ